ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับคิวในเกม Identity V แล้วในวันนี้เนี่ยคิวจะมาเล่นรีวิวสกิน Collab The Promised Neverland Part 2 นั่นก็คือสกิน Peter Ratri ของคุณโจเซฟนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่าค่ะว่าสกินนี้เนี่ยจะหล่อกระชากใจขนาดไหนทุกคน let's go ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ โหลดเข้าแบบเป็นที่เรียบร้อยกับแบบไชน่าทาวน์ขอร้องล่ะ เอาแต่ด่านใหญ่ๆให้ฉันล่ะเนี่ยฮัลโหล ก่อนหน้านี้ก็ซุมด่านนครยังโอมาให้คิวคิวที่ปวดหัวเลยจะว่าไปด่านนี้เนี่ยกล้องกูอยู่ไหนวะเนี่ยกล้องจ๋าอ๋อนี่ไงเจอแล้วโอ้โหกว่าจะเดินมาเจอกล้องมันหนีไปซ่อนกันหมดแล้วมั้งเนี่ยไอเซอร์พวกนี้ ก็ถ่ายไปเลยสิคะหูขึ้นอ่ะแสดงว่ามีเซอร์แถวนี้แน่เลยทุกคนนะอ้าวไม่เนียนเลยนะคุณลุงนะ ยังหนุ่มยังแน่นขนาดนี้อย่ามาเรียกพี่ว่าลุงเอ้ยพูดจริงนะ ตอนนี้คือแบบแทบจะลืมปุ่มไปหมดแล้วเนี่ยไม่ได้เล่นไอเดนนานอะก่อนหน้านี้ก็อย่างที่คิวโพสต์บอกในชุมชนนะคะ ว่าคิวแบบว่าซุ่มซ้อมทีมของ Home Sweet Home อยู่ไอเดนนี่แทบจะไม่ได้แตะเลยอ้าวมันเดินมาเจอหมอตรงนี้เฉยเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาวางตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน หมอนี่คือจับนั่งไปนางก็ฮิวตัวเองได้อยู่ดีแต่ว่าก็ยังดีอะอย่างน้อยให้เซอร์เขาเสียเวลาหน่อยแล้วกันมาแถวนี้มีเพื่อนของคุณหมออยู่ไหมนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า นั่นไงเจอแล้ว น้องทองกวามายืนทำอะไรแถวนี้จ๊ะแถวนี้มันซอยเปลี่ยวมายืนคนเดียวแบบนี้ไม่ดีนะรู้หรือเปล่าเอาล่ะก็จับนั่งไปก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็น้อง mechanic เนี่ยน่าจะจับนั่งไม่ทันแฮงั้นก็ตีให้ล้มไปก่อนเลยเนาะเอาล่ะลูกไปล้มไปก่อนนะลูกนะเอาล่ะเวลาในโลกภาพถ่ายของเราหมดแล้วแถวนี้มีอ้าวมีหูขึ้นแต่ว่าแล้วคนล่ะมีแต่หูคนอยู่ไหนแถวนี้หรือเปล่าไม่มีอ้าวโถเอ้ยนางอยู่แถวเครื่องกันหรือเปล่าวะเดี๋ยวขอออกไปดูหน่อยสิ นั่นไงวับวับแวมแวมอยู่นี่จริงๆด้วยงั้นก็ตีจ่อยไปก่อนเลยแล้วกันไหนดูซิว่าน้องแม็กอยู่ไหน อยู่ข้างบนนั่นไง ทองกวาลูกโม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 สิเบรื่นรื่นมานี่เถอะนะอย่าหนีพี่ไปเลยหล่อขนาดนี้วิ่งหนีพี่ได้ยังไงก่อนยัง <laughs> วิ่งอะไรของมึงเนี่ยคิวบลิงตีทิพย์มากเลยแม่เจ้าเอ้ยอุ้ยไม่น่าโดนปะอ้าวเดี๋ยวไอ้มุมเมื่อกี้มันโดนได้เหรอวะ hitbox โอ้โหขาหนูเข้าไปอยู่ในไม้แค่นิดเดียวเองนี่เขานับว่าเป็น hitbox ด้วยเหรออะไรกันครับเนี่ย ไม่น่า blink จากชั้น2ลงไปเลยเมื่อกี้พูดจริงนะถ้าเก็บ blink ไปตอนนี้เนี่ยนะป่านนี้มันล้มนานแล้วไอ้บ้าเอ้ยเสียเวลาในการทำมาหากินแต่เอาเดินนางเดินไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อทางนู้นทางนู้นเอ้ย จะบ้าตายรายวันกลับมาเล่นฮันเตอร์ด้วยทีเนี่ยเจอแต่ด่านกว้างๆด่านแคบๆไม่ออกให้ฉันเลย อ่ะน้องโดดน้องโดดเราก็ลงตามเลยแล้วกันข้างล่างเนี่ยก็เหลือแค่ไม้เดียวแล้วนะที่นางเล่นไปแล้วอะโอ้โหง้างอย่างนี้ชาติหน้าคงจะโดนแต่ว่าตรงนี้ไม่มีที่เล่นไม่มีที่เล่นแล้ว โอ้ได้ตัวแรกโคตรช้าถ้าเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่โจเซฟเนี่ย3เครื่องไปแล้วนะแก เอาล่ะน้องทองกวานั่งนิ่งๆตรงนี้ไปก่อนเลยนะคะเดี๋ยวคุณปีเตอร์ขอกดกล้องก่อนโอเค say cheese เอาล่ะเรียบร้อยถามว่าถ่ายอะไรเดี๋ยวเหรอถ่ายอากาศจ้ะ แถวนี้เนี่ยรู้สึกว่าไม่น่าจะมีคนนะเพราะฉะนั้นคิวออกจากโลกภาพถ่ายก่อนเอาล่ะกลับไปสู่โลกปัจจุบันอ้าวเอาจ่อยมาเนียนมาเนียนอย่างนี้ก็ได้เหรอโอ้ตายนาอีฟมาช่วยน้องไวเกินช่วยไวเกินไปหรือเปล่าอ้าวไม่โดนเฉย <laughs> คิวนึกว่าเขาจะพับไม้พอดีก็เลยตีดักไปก่อน น้องทองกวาจะไปไหนนะแถวนั้นมันไม่มีที่เล่นแล้วนะอ้าวเข้าโลกภาพถ่ายเข้าโลกภาพถ่ายแบบนี้ก็ตีไปเลยสิคะ อันนี้คือเสียเวลาแล้วเข้ามาล้มในโลกภาพถ่าย อ้าวสมอนสีจะแวะมาช่วยเพื่อนทำไมมันล้มอยู่แล้วเอ้าคิวจะเล็งตีสมอนสีอะไปโดนตัวเงาเฉยเลยไม่นะน้องสมอนสีกลับมาหาพี่ก่อนอ้าววิ่งอ๋อวิ่งเข้าไปทางนู้นแล้วโอเคงั้นก็ปล่อยไปก่อนละกันพังไม้แถวนี้รอไปก่อนรอภาพถ่ายหมดนะไหนดูซิมีใครแอบมาฮิวน้องปะเนี่ยทาดา อ้าวเหมือนจะไม่มีนะจ๊ะ เอาล่ะหมดเวลาของหนูนะแล้วลูกทองกวาไปนั่งกันดีกว่าเก้าอี้ตรงนี้ที่เดิมเลยนะลูกไปนั่งลงไปเลยแล้วก็เข้าสู่เฟส2เรียบร้อยตอนนี้5เครื่องครบเพราะว่ามันคือพลังของโจเซฟยังไงล่ะไล่ไม้แรกช้าขนาดนี้ปกติต้อง3เครื่องแล้วนะอ้าวสมอนสีมารอช่วยเพื่อนหรอมมารอช่วยเพื่อนอย่างนั้นหรอมโอ้ยเหมือนจะมาล่อมากกว่านะเนี่ยนาอีฟกำลังจะวิ่งมาแล้วฉันเห็นนะนาอีฟ น้องทองกวาฉันมาช่วยแล้วรอก่อนนะพี่นาอีฟช่วยด้วยเดี๋ยวพี่ขอยึกยักหลอกล่อเขาก่อนนะโอ้โหถ้าจะพูดกันขนาดนี้ก็ตะโกนเลยก็ได้นะได้ยินหมดแล้วเนี่ยฮัลโหล รอบนี้ไม่มีไทยงั้นก็ไปก่อนเลยแล้วกันนะน้องทองกวาลูกแม่ฝากไปก่อนเถอะตาหน้าเจอกันแน่พี่โจเซฟตาหน้าก็คงจะไม่เจอกันแล้วล่ะน้องทองกวาเพราะว่าพี่ไม่กดแล้วลูกเหมือนเห็นเงาหมอกับเงาน้องนาอีฟแยกกันสองทางตรงนี้งั้นก็กดกล้องเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปหาคุณหมอก่อนแล้วกันนะคะแถวนี้เนี่ยเห็นมานั่งหมอบมางึกมางักอยู่แถวเนี้ยเนี่ยฮะหลบตรงไหนนะโผล่มาเดี๋ยวนี้นะ เธอคิดว่าฉันจะหาเธอไม่เจอจริงๆเหรอสมอนสีสมอนโอเคโอเคกูหาไม่เจอ มันไปบอกตรงไหนวะก่อนหน้านี้เฮ้ยหาไม่เจอแล้วว่ะถามตรงๆนะนี่ตาหรือถั่วหายังไงก็ไม่เจอไอ้บ้าเอ้ยแต่ว่าแถวนี้ต้องมีน้องนาอีฟแล้วแหละต้องสักที่แล้วแหละแถวนี้นั่นไงข้างหน้าจริงด้วยจริงๆอยากได้หมอมากกว่า เห็นน้องเดินมาแถวนี้แถวนี้มีคนป่าวว่าเดี๋ยวขอคิวเช็คก่อนนะจ๊ะเอ๋มีคนอยู่ปะจ๊ะ อ้าวไม่มีแม้แต่หูยังไม่ขึ้นเลยแก งั้นก็ช่างมันเถอะจริงๆเนี่ยคิวควรทิ้งน้องนาอีฟไว้แบบนี้เลยนะคะเพราะว่ายังไงก็ตีทีเดียวล้มแล้วอะแต่เดี๋ยวก่อน <laughs> อยากให้ล้มอะ ฉันอยากให้พวกเธอเสียเวลาในการ group up มากที่สุดงั้นก็นั่งไปก่อนเลยแล้วกัน คนที่คิวต้องการตัวที่สุดตอนนี้เนี่ยก็คือคุณสมรศรีนั่นเองนะทุกคนเพราะว่านางฮิวตัวเองได้แถวนี้อยู่อะเปล่าแต่เอะเอาเฮ้ยมันจะไม่มีใครเข้าเครื่องปัดสักเครื่องเลยเหรอถามจริงถามจริงอ้าวนั่นไงเจอคนโปแล้วเป็นสมรศรีด้วยฉันกำลังอยากได้ตัวเธออยู่พอดีเลยสมรศรีหนูรู้ว่าพี่หล่อแต่อย่ามายุ่งกับหนูเลยนะจ๊ะพี่ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกอย่างเธอนี่ต้องรีบเก็บก่อนเลยฮิวตัวเองได้เนี่ยฮะ โอ้โหวิ่ง4 คูณ 100ไปนู่นแล้ววิ่งโคตรไวเลยไอ้บ้าเอ้ยเธอหนีไปเธอก็หนีไม่รอดหรอกนะสมอนสีเพราะว่าฉันมีบิงแล้วยังไงล่ะแล้วฉันก็ขอดักไม้หนึ่งทีงั้นก็บิงยัดใส่ไปเลยแล้วกันจะมายืนฮิวต่อหน้าเราเหรอนิสัยไม่ดี พังไม้ออกไปก่อนแล้วก็มาไปนั่งเก้าอี้กันดีกว่านะคะอุ๊ยแถวนี้มีหูขึ้นนะเนี่ย ใครซ่อนตัวอยู่แถวนี้กันนะเผยตัวตนออกมาเดี๋ยวนี้นะอ้าวหูหายไปแล้วไงไอ้เครื่องตรงนั้นก็ดังอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวคิววางเก้าอี้โอ้โหเก้าอี้มันก็อยู่ไกลเกินเสือนี่ก็ดิ้นจังเลยนะฮะนั่งไปก่อนเลยโอเคเครื่องนั้นเสร็จไปแล้วแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่3เครื่องถือว่าเครื่องของเซอร์ตาเนี่ยคือไปช้ามากเลยนะคะเนี่ย เอาล่ะมีใครจะมาช่วยนางสมรศรีคนนี้หรือเปล่าเผยตัวตนออกมาเดี๋ยวนี้คิดว่าจังหวะนี้เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นนักสำรวจมาช่วยเว้ยเพราะว่านายอีฟมาช่วยไม่ได้แล้วโดนตีทีเดียวนี่คือล้มเลย แล้วนั่งจะมาจากตรงไหนวะเนี่ยไม่รีบมานี่คือเลยเฟสนะถ้าไม่รีบมาเลย มาจริงด้วยย่อส่วนมาช่วยแต่ไกลเลยเดี๋ยวเมื่อกี้ดีนะว่าตาไวอยู่พอควรตาไวอยู่อ้าว <laughs> นึกว่าเขาจะโดดก็เลยชาร์จรอไว้แล้วก็พกกลับมาเฉยเลยอะสงสัยเขาคิดว่าโดดไม่น่าทันแต่ก็ไม่น่าทันจริงๆแหละเมื่อกี้ เอาล่ะนั่งรอบนี้ยังไงก็ตายนะคะเอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้คิวได้ยินเสียงเปิดกล่องนางวิ่งลงไปเปิดกล่องปะเนี่ย หรือเปล่าวะข้างล่างมีไหม เอ้าข้างล่างไม่มีเอ้าแสดงว่ากล่องข้างบนชิบหายแล้วช่วยกันไปแล้วมั้งเนี่ยเอ้ยอย่าเพิ่งรอก่อนอิบอิบก่อนเอาอิบอิบจริงด้วย <laughs> อะไรวะ เหมือนนางพยายามจะช่วยเพื่อนแหละแต่เมื่อกี้ยืนดูเชิงก่อนก็ตีไปก่อนเลยละกันนาอีฟเนี่ยเอ้ยเครื่องตรงนั้นอะเครื่องตรงนั้นแน่เลยทุกคนเดี๋ยวนักสำรวจเนี่ยคิวจะปล่อยให้ลุกเองไปก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เหลือตั้ง3เครื่องยังไงก็ปั่นไม่ทันน่ะคิวว่า ถ้ามาแถวเนี้ยหูขึ้นนี่คือชัดเจนเลยอ้าวหูขึ้นจริงด้วยงั้นก็กดกล้องไปก่อนเลยละกันอยู่ตรงนั้นเป้าเอ่ยเดี๋ยวไปเช็คเครื่องแป๊บนึงนะ ซ่อนอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ ถ้าฉันเดินไปที่เครื่องเนี่ยฉันจะเห็นเงาของไอ้เต้านาอิฟหรือเปล่าหรือเปล่าเอ๊ะ เอ๊ะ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 ไม่มีเลย นางวิ่งไปซ่อนไหนแล้วเนี่ยหรือว่าวนกลับไปฮิวเพื่อนวะคิดว่าแม่งวนกลับไปฮิวเพื่อนแน่เลยก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนักสำรวจน่าจะใกล้ลุกเองได้แล้วนะคิวจะทรมานเขาด้วยการจับร่างเงาของเขาเนี่ยไปนั่งต่อเขาจะได้ล้มอีกรอบนึง จะกลายเป็นการล้มแล้วล้มอีกล้มซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศมาก เดินมาถึงสักทีทันไปแล้วอ้าวเขาฮิวกันเลยว่ะแสดงว่าเขา group up กันอยู่ตรงนี้แหละแต่เดี๋ยวก่อนหนูฮิวกันเหรอลูกได้ดิแต่ประเด็นคือเขาไป group up กันตรงไหนวะชิบหายแล้วแถวนี้ปะเนี่ยแถวนี้มันมีเครื่องอ่ะงั้นเดี๋ยวก็วางไว้แถวๆเครื่องนี่แหละนะอุ่นใจโอเคนั่งไปก่อนเลยนะคะนาอีฟก็ฮิวแล้วเหรอแต่ว่านาอีฟลูกฮิวไปก็เท่านั้นน่ะติดติ่งเหมือนเดิมเราอะ เรียบร้อยเบะลงไปอีกแล้ว เฮ้ยหรือว่ามันยังอยู่ที่เดิมวะคิวเริ่มคิดผิดคิดใหม่แล้วเนี่ย คือแบบช่วงนี้ถ้าคิวเล่นอองๆทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะคะไม่ได้เล่นมาพักใหญ่เลยอะไอเดนตอนนี้เนี่ย นั้นมันยังอยู่ด้วยกันอยู่เลยไอ้สองคนนั้นน่ะมันอยู่แถวนี้ด้วยอยู่ไหนโผล่ออกมาเดี๋ยวนี้นะพวกแกไปหีมันอยู่ตรงไหนนะอยู่แถวนี้ปะเนี่ยมันต้องอยู่สักที่แหละมันอยู่ไกลจากคิวมากไม่ได้หรอกแถวเนี้ย ตรงนี้ไม่มีเห็นรอยเท้าแล้วโป๊ะแล้วนะเราน่ะเห็นรอยเท้ามาแต่ไกลเลยอยู่แมสนี้ปะเนี่ยฮัลโหลโมโตะอ้าวเอ๊ะ อยู่นี่เองอยู่นี่นี่เองอ้าวได้น้ำหอมมาด้วยเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนทำไมนักสำรวจมาอยู่ตรงนี้ล่ะ <laughs> นาอีฟดูนั่งกกนักสำรวจเหรอลูก นั่งกกไข่เป็นแม่ไก่เลยนะเราเนี่ยฮะ แต่เดี๋ยวก่อน skin น้องก็เป็น skin นกนะนกจะกกไข่ก็คงจะไม่แปลกนะ แต่ว่านาอีฟลูกแถวเนี้ยทองกวาเขาเล่นไปหมดแล้วนะลูกไม้เนี่ย อ้าวเดินติดหรือว่า ping วะนะอ้าวจู่ๆ ping ก็ขึ้นงงเลยโอ้โหก็ยังวิ่งต่อเนาะสปิริตของนาอีฟนี่มันสุดๆจริงๆอ่ะคือยังไงน้องก็ล้มอ่ะแต่น้องก็ยังวิ่งสุดชีวิตอ่ะตอนเนี้ยน้องคงจะมี concept แหละว่าตัวตายไม่ว่าขอให้ข้าได้วิ่งก่อน โอ้โหตานี่ปู่ได้โดดแบบนี้กี่รอบเลยวะเนี่ยข้อจะทรุดไหมแก เฮ้อไม่พูดดีกว่าพูดไปก็จะหาว่ามูลี่คนแก่แต่ว่านาอีฟเนี่ยยอมเหอะยอมพี่สักทีเถอะน้องจ๋า แค่นี้ก็เรียบร้อยไปนั่งเก้าอี้กันดีกว่านะคะลูกไปเก้าอี้ตรงนี้ดีกว่าเนาะหน้าโรงหนังก่อนเลยอะนั่งลงไปแล้วก็นักสำรวจน่าจะอยู่แถวนั้นแหละแถวที่เดิมอ่ะเดี๋ยวกลับไปเอาน้องก่อน เฮ้ยสงสารนักสำรวจอ่ะเลือดไปครึ่งข้อแล้วเนี่ยจะตายอ้าวโอเคออกไปแล้ว เล่นโจเซฟอะไรของคิวเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยขอบคุณที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะทุกคนคิวต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายจ้า